สวัสดีค่ะทุกคนค่ะวันนี้เรามางานนะคะโปโปรีค่ะ ของเป็นงานรวมของคนต่างชาตินะคะที่มาพักอาศัยอยู่ที่อิตาลี คนไทยเรานะคะก็จะแต่งชุดไทยนะคะมาเราไปเจอคนไทยค่ะทุกคนค่ะที่ Salerno นะคะ เขาจัดงานนะคะหลายประเทศมารวมตัวกัน มันก็แต่งชุด พื้นบ้านเรามานะคะเห็นไหมคะคนไทยเขากำลังถ่ายรูปกันอยู่ ไปเลยค่ะทุกคน เราไปทักทายพร้อมกันเลยค่ะ นี่ที่ Salerno นะคะ <laughs> ดูค่ะทุกคนพากันทักทายแล้วค่ะทุกคนค่ะ นั่นคือคนไทยค่ะมีแต่คนสวยๆมากๆเลย ป่ะ ดูค่ะดูค่ะ คนไทยเรามาก่อนแล้วสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ดู มีแต่คนสวยๆเห็นไหมคะนี่อิตาลีก็มีคนไทยมีแต่คนสวยๆเห็นไหม เจ้าตุ๊ตี สวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีค่ะ โอ้ มีแต่คนสวยๆอันนี้ส้มนะคะที่ปฏิปายอะ หมู่บ้านที่วานอยู่นี่พี่สาลีอยู่ Salerno อันนี้น้องก้าวกับแฟนเขาสวัสดีค่ะ ดูค่ะไปทักทายกันก่อน
เจ้าคือหุ่นดีเนาะ
นุ ข่อยใส่บ่เป็น
ฮะ
ให้ตัวนี้ <laughs> อันนี้รุด
เจ้าต้องดีเอาตะขอเกาะไว้
เฮ้ อ๋อใช่ตะเคาะเกาะ
มันมีตะขอใหายได้ละสองอัน
<laughs> หนูผูกเลย
เอ้ย
<laughs> หนูผูกก็เลย <laughs> สวยมากเลยซ้ำสวยสวย สวยมากเลยเห็นนี่ เห็นเจ้าทรงรูไม่ค่อย <laughs> กระชังแอบแล้วมันสวยก็ช่าง <laughs> เดี๋ยวก็ไปทักแฟนเจ้าก่อนไปสวัสดีแฟนเจ้าก่อนสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ไปทักทายออนุมาก่อน สวัสดีจ้าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สามีใหญ่นี่สามีน้อยหนูเอง
<laughs> มีการหอดสามีไงสามีน้อย อันนี้
สามีหนู
เจ้าสวยยังก่อน
ชื่อพินจ้ะ
อ๋อพี่พินพี่รุ่นเดียวกันปะ
รุ่นเดียวกัน
อ๋อพินโอเค
พี่วานเป็นพี่ปีหนึ่ง
โอเคโอ้ยรุ่นเดียวกันละถือว่ารุ่นเดียวปีเดียวเองเนาะ
ก็เหมือนแกกับฉันนี่แหละ
<laughs> มีแต่รุ่นเดียวกัน
ปีนา
เห็นว่าไง
ซื้ออัน หาเอาอันชุดอหยังกับท่านขุนมาให้สุดรอใส่เด้อปีน่ะ ปีหน้าขอผู้ชายเยอะๆอยากได้แต่ผู้ชาย
อุ้ยเราบ่ใส่สั้นแหละ เราบ่ใส่บ่เจล่าก็มาแต่ว่าเขาบอกให้เราเอาชุดเราบ่ใส่ชุดไอ้เจล่า
ยาลาอยู่ไหนสัตว์
กับแฟนเรา
คือว่า
หาหมองจอดรถอยู่ เดี๋ยวมาย่าข่อยปวดขาที่แรกแต่งชุดมาแล้วมื้อนี้ตัดเล็บเจ้าของมื้อนี้เอ็นพลิก ย่างกลับบ้านเงกๆๆๆบ้านกูไปบ่ได้แล้วว่านพะนะ
ว่ามาเลยนี่
<laughs> ไอ้นิดว่าผมข่อยฟูบ่แล้ว
เออมันใส่ชุด
ข่อยเอาอันแนวกินไปรถที่เขาบ่ได้ถือมานำสวัสดีจ้าสาวสวย เอากระเป๋าไว้นี่ก่อน ฟ้าใสก็สวยมีแต่คนสวยๆอันนี้ลูกใครสวัสดีจ้าอันนี้ลูกใครลูกพินบ่
ลูกพี่อ๋อลูกพี่
โน่ <laughs> ลูกพี่อุ้ยลูกเจ้า ป้าลูก
บ่คือแม่ดอกแม่มันบ่ได้เรื่องลูกสวยกว่าแม่เยอะๆจังวะ
ยังมา สวยอ่ะ
แม่น้ำจะตบปากตัวเอง
ดูจ้าคนไทยมีคนแต่งชุดสวยๆอยู่ต่างประเทศเราก็สามารถแต่งชุดไทยสวยได้นะคะเห็นไหม
แม่สวยแบบนี้
เห็นมีแต่คนสวยๆทั้งนั้นเลย นี่นะคะอยู่ต่างประเทศก็ยังมีชุดไทยนะคะเรามาเผยแพร่วัฒนธรรมไทยค่ะวันนี้มีงานโปโปลีนะคะที่ Salerno นะคะ ที่แรกเขาว่าจะจัดตั้งแต่วันที่8นะคะแต่มีโควิดมาก่อนตัวนี้โควิดกำลังซาซาลงเราก็เลยพากัน มาจัดตอนนี้นะคะ แต่ไม่ได้รวมกลุ่มกันเยอะนะคะเขาจะจัด เป็นกลุ่ม เขาบอกเวลามานะคะให้เรามาเราก็จะทำวิดีโอนะคะ ไม่นานนะคะ5 นาทีในการทำวิดีโอนะคะทุกคนค่ะ มีแต่คนสวยๆทั้งนั้นเลยยังมาไม่ครบนะคะมีรอสาวนิดก่อน นี่มาแล้วนิดมาแล้ว <laughs> นิดมาแล้วมาซิโมสวัสดีครับเห็น สวัสดีครับ สวัสดีครับมาแล้วมาแล้ว ลูกตนมาแล้วไอ้นิด
สวัสดี
สวัสดีค่ะ มาแล้ว สวัสดีค่ะ สวัสดี
ไปดอกที่แล้วไป
คอยว่าคอยดอกแล้วมันถ่ายรูปมามันดอกเยอะไป
สวัสดีค่ะ เห็นไหมเครือตอนนี้พากันทักทายแล้ว
น้อง
Sì, bene. Sì, sì.
เราครบแล้วสิเราถ่ายรูปกลุ่มก่อน
Salutato? Questa è nonna di Francesco. Francesco piccola là. Ho visto? Sei lì.
อันนั้นลูกเพิ่น
Amore, fai foto tutti quanti, vai.
ไอ้มาสั่นให้คอยแก้เสื้อไปแล้วก็ใส่เสื้อญี่ปุ่น
ไม่มีใครตาย
Come si dice?
Voi parlate con la persona che vi intervista sta nel telefonino, cioè sta in diretta dal telefonino. Io riprendo solamente. Quindi loro arrivano in diretta, vi saluteranno, buonasera dalla comunità thailandese e vi faranno le domande direttamente. Io vi inquadro e sentirete voi loro dal telefonino.
Ma io penso due gruppi da voi. Vieni.
No, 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 no. Noi vi riprendiamo solamente.
หมายเลขหนึ่ง
หมายเลขหนึ่ง สวัสดีค่ะ จ้า
Già, perché non hai preso i biscotti?
Se no te li mangi tutti tu.
Massimo, สวัสดีครับ ครับ ครับ. Ah no, ครับ ครับ. Gaetano? ครับ ครับ.
ครับ ครับ.
Siamo alla festa dei popoli e la batteria sta finendo. Però quest'anno a causa del virus c'è un unico popolo, quello thailandese. Ma facciamo pure una fotografia. Anna?
กล้องไหน กล้องนั้นยัง
Aspetta, non mi muovi.
เขาคือให้เฮาอยู่ไกลแต่เขาคือบ่ให้อยู่มอๆนี่
สวัสดีครับ ครับ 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 ครับ
ซุ่มไปคักแน่
สวัสดีค่ะ
A posto.
เมียเพิ่น
Ah, ma c'è pure il drone, guarda là. Però chissà se si vede. Massimo! Massimo!
Hai visto il drone, papà? Quel signore là, vai a vedere, vedi? Quel signore che c'è scritto Festa dei Popoli 2020. Vai a vedere, papà, vai, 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 prima che terra, vai, vai. Come si vedeva?
Bene.
Veramente.
Siamo. Da dove ci colleghiamo?
Siamo a Salerno e ci stiamo collegando.
Le patatine.
Siamo a Salerno e ci stiamo collegando direttamente dal Parco Pinocchio. Sì.
Allora, noi siamo state sempre a casa rispettando
Dov'è il drone?
le leggi date dal governo per
Mm?
Il drone.
dare un contributo ai medici e alle
Non lo so.
È lo stesso per
E non hai mai assaggiato.
Andrà tutto bene.
Ciao!
Ciao a tutti.
Ciao!
Ciao.
Bravissimi. Ci siamo.
E questo è tutto, ciao.
คนไทยเรานะคะ เตรียมของมาทานตลอดค่ะ กำบักฮุงตำบักฮุงบ้านเฮา บ่ลืมค่ะบ่ลืม คนไทยเฮาไปใส่มาใส่ต้องมีค่ะ โคกสากตำบักฮุง
อันนี้คือขาดไม่ได้
นี่ขาดบ่ได้เห็นบ่ค่ะ เตรียมพร้อมหลังจากงานเสร็จจ้าพี่น้องจ้า
อันนี้คือ
ปลาแดกบองกะมี <laughs> ตัวปีเซน ปลาแดกบอง เบิงเบิงจ้า จุดเด่นของงานสมตำก็ปลาแดกบองเด้อพี่น้อง ไปดูอีก มุมหนึ่งจ้ะ เตรียมอะไรมาทานกัน อันนี้ว่านเอาคุกกี้มาด้วยจ้ะ คุกกี้ว่านทำมา เจล่านางหันหลังให้ <laughs> กับเกรตาเนาะ <laughs> อันนี้ก็มีข้าว มีสลัดนะคะ มีอาหารอิตาเลียนด้วย ยำข้าวนะคะ สลัดข้าว เช้าเตรียมอาหารมาดูค่ะ อาหารอินสลัดของเรา มีกาย มีทั้งไทยแล้วก็อิตาลีนะคะ ไอตัวนี้มันฝรั่งทอดแล้วก็ยำข้าวนะคะ แบบอิตาเลียน อร่อย อร่อย
ใช่ค่ะ
อร่อย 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 ดูอีกฝั่ง ไปค่ะ ไปดู อีกฝั่ง อันนี้คือสวนสาธารณะนะคะ สวนสาธารณะใน Salerno นะคะ สะอาดกว่าที่ปะปะยับเยอะเลย มีการทำหาข้าวเหนียวแล้วพี่น้อง การนี้เริ่มแปลงร่างแล้วค่ะ ทุกคนเริ่มแปลงร่างแล้วค่ะ ไอคนนึงก็เซิงแล้วค่ะ เห็นข้าวเหนียวไม่ได้นะคะ <laughs> ไอคนนึง ถอดร่างแปลงร่างแล้ว จะไม่ได้เอาชุดมาเปลี่ยนผสม รองเท้าก็ไม่ได้มาเปลี่ยน
เอาแต่เอาผ้าใบมา
อ๋อโอเคขันผ้าใบมา คุณล่ะ เตรียม ไอ้ต้องหันเป็นมองที่พักผ่อนบ่
ฮะเออตรงนี้
ไอ้ศาสตร์นั่นอ๋อมองนี้เป็นครัว โอเค อันนี้ครัวนะคะ ครัว ทำเสร็จแล้วก็ไปตรงโน้นนะคะ นี่แหละค่ะ คนไทยเราไปไหน ขาดไม่ได้ก็คืออาหารอีสานส้มตำนะคะ
ย่างไปล้างแป๊บนึง
น่ารักมากๆเลย สิ ของป่าค่ะ คนไทยเราเอาแคบหมูแล้วก็ปอเปียะให้ช่างภาพของเรา
Prossima.
Ok, ci vediamo, noi ci vediamo prima sicuramente.
Bravissime le ragazze dell'intervista.
Grazie.
Bravissime.
Ciao ciao.
มาดูมาดูแม่ค้าส้มตำ
ส้มส้มนั่งตรงนี้เลยเดี๋ยวพี่เอาอาหารไปส่งพาแฟนนั่งเลย
อึบ
ขอชิมด้วย
คือขนาดเบิ้งชุดส้มตำ เบิ้ง
มาเอามาเดี๋ยวพี่เต้ยจะไปแบ่งให้เขา
โอเคแล้ว ใส่น้ำปลาหน่อย
ไม้นี่โอ้ขนมจีบเราก็มี
ใส่น้ำปลานิดนึง
พุ่นเบิ้งช่างฝีมือเบิ้ง
อันนี้ตำอย่าง
เบิ้งไอ้น้ำพุ่น
ตำให้ฝรั่งตั้งแบบเด็กน้อยนี่เด็กน้อย ไม่มีพริกมีแต่กระเทียมไม่มีอะไรเลยไม่มีปลาร้า
สั่งเลยค่ะ สั่งตำปลาร้าตำไทยค่ะ แม่ค้าพร้อม
น้ำจิ้มค่ะ
อุ้ยมีด้วยไอ้ยังเขาเอิ่นยังเกาะ
โอ้ยปอเปี๊ยะกับบอแซ่บเพราะเขาย้อนเอาให้เขาไปเนาะขนมจีบเฮีย
เฮ้ยไก่ลูกข่อยเฮีย
ขนมจีบ ขนมจีบ
อัน หาบ่เห็นอันนี้
มังหัน
เออ
ขนมจีบ
ลาดสอด
โอ้หอยฮ้อน
เก้า ไหนล่ะ
แจ้ละ Vuoi vedere come loro fatto lo ส้มตำ <laughs> Freschi. Vuoi provare? Guardi, hai fatto qui sono piccante. Va,
Come no piccante, si sente?
ส้มตำ Sì, no, no piccante, no, guarda bianca.
No, vedi.
No, non mi va.
No.
Mi sento ancora pieno.
พูดได้ถามมีปลาร้าไหม <laughs> มีคนถามด้วยมีปลาร้าไหม <laughs> ไม่ทานปลาร้า <laughs> อ๋อคันคัน ไม่มีปลาร้าอันนั้นไม่มีปลาร้า
กลับแล้ว ป้าคนเดียวอร่อยกลับแล้ว
เดี๋ยวเจอกัน No, a ปฏิบ้าอย่าง Sì.
Sì, certo.
เจอกัน เดี๋ยวสิเอิญไปกินข้าวดอกมันนี่กันออกบ้านได้แล้ว
ไปบ้านเธอ
Non succede mai, perché lei quando è piccante, lui e mi uccide qualche volta.
Non ho ripreso solo le cose da mangiare.
E in più hanno fatto questa una versione che tutte e telefono.
One.
Quando piccante.
Arrivederci.
Arrivederci.
Ciao, buonasera, ciao.
Ciao, ci vediamo. Ci pensiamo.
ของก็ไปออกชักกับอะไร
Ciao. Ciao.